ไปสถานที่ต่อไปนะคะ พุทธวริหารนะ เป็นถ้ำเนาะ ข้างนี้ก็น่าจะเป็น กุฏิหรือเปล่า เราก็จะเดินลงไปนะคะ เดินลงไปเนาะ เราจะเจอถ้ำเจออุโมงค์ ข้างบนก็มีเนาะ
อยากรู้ปะล่ะ อาจะลงไปถามเขาให้
เนี่ย หันหน้ามา หันหน้ามา เราก็จะเดินมา ก็จะเจอ ถ้ำเมื่อก่อนนะมีมีพระเยอะเลยนะเมื่อก่อนนะ มีพระพุทธรูปเยอะเลย แต่ว่าท่านก็ยังทำไม่เสร็จนะกำลัง กำลังทำอยู่เนาะ กำลังทำอยู่กำลังทำอยู่ ถ้าทำเสร็จออกมาก็คงจะสวยนะคะ โอ้พระพุทธรูปสวยมากเนาะ พระพุทธเจ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กำลังทำอยู่ ถ้าทำเสร็จก็ตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระเนาะ เป็นองค์พระพุทธรูป ของพระพุทธเจ้านะ ตั้งเรียงเรียงเรียงเลย แต่เนี่ยยังทำไม่เสร็จนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วจะสวยมากๆเลยนะ
สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปดูวิวนะคะ วิวสวยๆเนาะ เก็บภาพบรรยากาศมาแล้วเราก็จะหาทางลงไปที่ ศาลาที่มีหินอยู่ข้างบนนะคะ อ่า เราก็หาทางเดินเดินมาแล้วค่ะ เจอบันไดแล้วนะคะ พอเราขึ้นไปเมื่อกี้เป็นชั้น ที่เจ็ดนะคะ บนสุดเลยจะเป็นตะป่า มีแต่ป่าเลยอยู่บนสุดนะคะ แต่ก็มีวิวสวยๆนะคะ เสร็จเราก็จะเดินลงข้างล่าง ลงไปข้างล่างนะคะ
จะทะลุทางไหนทางทางนี้ไปไม่ได้เลย
เพื่อเราจะไปที่ศาลาหินที่เรา
ตรงนี้อ่ะ ไปทางฝั่งนู้นเลยเพราะว่าฝั่งนู้นเรายังไม่ไป
ถ่ายวิวสวยๆ
ฝั่งนู้นคือคือทางกลับทางลง
ให้เพื่อนๆหรือว่าทุกคนได้ดูนะคะ เราก็จะเดินไปตรงนั้น
เออเจอเจอ
เพราะฉะนั้นทางลงตรงนี้จะชันนิดหนึ่งนะคะ
เออเจอทำไมชันอย่างนี้
จะชันๆนิดหนึ่ง ก็ค่อยๆเดินลงนะคะ
สวัสดีนะคะ เดี๋ยวนะ
ก็จะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวเหมือนกันนะคะ
มันชันเกินไปแล้ว
อยู่ข้างหลังก็ใช่นะคะ
โอ้ย
เขาจะมาเที่ยวแต่เขาเลย ไม่มีคนไทยนำทางนะคะ มาเที่ยวกันเองเลยนะคะ พอเราเดินมาถึงแยกนี้เราก็จะไปทางนี้นะคะ ทางโน้นเราไม่ไป เพราะเราจะไปศาลาหินนะคะ เพราะฉะนั้นสะพานตรงนี้จะเป็นสะพานไม้ที่ ทางวัดตีแทรกออกมาจากหินนะคะ อพอเป็นทางให้เราเดิน